ขอบคุณค่ะ
ว้ายขอบคุณค่ะพี่ แก
ไม่คิดตังค์ด้วยวันนี้จะเป็นเด็กสกอยเด็กสแวนมาเลยอ่ะ
สกอยมากชนี
สกอยมากอ่ะกลับให้เข้าคอนเซ็ปต์ร้านนิดนึงว่าแกบอกว่าต้องทำตัวแบบว่า
ทำไมหรอร้านนี้ก็บอกว่าเด็กแว้นเที่ยวกันหรอ
วัยรุ่นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ฉันไม่แน่แกเป็นคนบอกคอนเซ็ปต์ฉันนะ
อ้าว
ฉันก็เลยต้องแบบว่าแว้นมาสกอยมาแกต้องนำเสนอ prefer ให้ท่านผู้ชมรู้สิคะว่า
จ้ะ เก๋มากชนีซ้อนมอเตอร์ไซค์เออดูดีแต่บอกว่ามีพี่วินมาส่ง
ดูดีปะล่ะ ก็จริงๆก็จะหาผู้ชายแต่มันหาไม่ได้ก็ขอพี่วินไปก่อนนะใช้ชั่วคราวไม่เป็นไร
จ้ะ จ้ะ เรามาสวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนเถอะแก
ได้อ่ะสวัสดีค่ะพบกับนุกกี้สุดซ่า
สวัสดีค่ะ และก็แน่นอนนันนี้สุดแซ่บใน Zaratree
วันนี้เรามาแซ่บมาซ่ากันที่ไหนคะ
วันนี้เราจะพาสกอยมาปล่อยเกาะนะจ๊ะ
อุ้ยพัทยามีหลายเกาะด้วยสิแก
หรอแต่ก่อนนี้รับรองรู้เธอจะต้องบอกว่าลันลาลันลาอย่างนี้เลยเออลาอย่างนี้เลยเพราะตอนนี้เราอยู่ที่บนถนนพัทยากลางเอ้ยพัทยาสายสามเออ
บ้า
ตรงนี้มันกลางหรือเหนือแก
เขาเรียกว่าหาผาแบบมันมันครึ่งเหนือครึ่งกลางอ่ะเขาเรียกว่า
อ๋อก็ได้บอกว่าเหนือเศษหนึ่งส่วนเศษสามส่วนสี่อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่แต่สามส่วนสี่ของ
บ้าแฮร์รี่พอตเตอร์กันไปเปล่า
แกอย่าให้จำนวนฉันตกเลขมาตลอดชีวิตค่ะ
เอาเหรอโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าเพราะว่าเราอยู่ที่ร้านนี่ Let's Play ภาษาอังกฤษนะจ๊ะแล้วก็ภาษาไทยชื่อว่าร้านลัน
อัพ ว้า
ลา
ว
ปะเราไปลันลากันเถอะ
และตอนนี้นุกกี้ขอนำท่านเข้าสู่งานมอเตอร์ไซค์เวิร์กโชว์วันนี้เราจะนำท่านผู้ชมมาพบกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุด
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือที่มาของคำว่าพริตตี้รองเท้าแตะนั่นเองจ้า
รองเท้าแตะตรงไหนแกฉันมัน
รองเท้าแตะมันเป็นสกอยมันไม่ใช่พริตตี้งานมอเตอร์โชว์เป็นสกอย
ก็ขอแอปนิดนึงอ่ะก็อยากเป็นไง
อืมอยากเป็นอะไรพริตตี้
อยากเป็นพิตตี้
มอเตอร์โชว์งานมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเหรอ
รถถัง
เออเลิศนะเลิศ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 
อยากได้รถถังอะไรเงี้ยแกมันหาพิตตี้ยากแต่ราค่าตัวท่านจะแพงด้วยค่ะ
ใช่ จะดูบอกว่า เธอก็เหมาะสมกันดีแบบว่าสวยอึดถึกและบึกบึน
ถูกต้องค่ะถ้าจะลองแกงั้นจะคู่กันแกอย่างนั้นนี่หรอคะ
เอาแน่นอน วิแก
อะไรตื่นเต้นอีกแล้วไม่เคยเจอ
จะเจอมุม ทำให้ฉันนึกถึงเชียงใหม่
เธอจะทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ มวลเท้ามวลป่าใบเขียว แล้วเดินจะเดียวอันใหญ่
ไม่ได้อ่ะ
อ๋อเหรอ
คุณผู้ชมนั้นนี่แบบว่าแรงออกสื่ออย่างนี้ไม่ถูกนะคะ
ไม่เป็นไร
ก็แค่มีเถาวัลย์เขาก็ decorate ให้เก๋ๆแบบเป็นมุม
เออก็ได้ก็เลยหน้าร้านน่ารัก จ้ะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินดูบรรยากาศร้านกันดีกว่านะแกว่าเป็นยังไงของร้าน
ใช่
Lunla ที่นี่เห็นว่าบรรยากาศที่แบบว่า
มันก็คงจะต้องลันลาสมสมชื่อ
ใช่พาคุณผู้ชมเข้ามาดูด้านในกันดีกว่า
ชอบมากอะเพลงเนี้ย
หรอ หรอมันชื่อเพลงอะไรหรอ
So okay
ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ลมเข้าไมค์แน่ๆ
ฉันนึกออกแล้ว I'm yours
I'm yours อ๋อ
yes
คือด้วยความที่ว่า เพลงนี้เป็นเพลงที่นุกกี้ชอบแต่นุกกี้ก็ต้องนึกต่อไป
ใช่ค่ะ
<laughs>
ไม่เข้าใจอ่ะจะถามมาทำไม
แก ฉันเห็นอะไรอย่างหนึ่ง
อะไรมีอะไรสะดุดตาแบ็คนันนี่อีกแล้ว
ร้านเนี้ยเชื่อแล้วล่ะว่าแบบว่าเหล่าบรรดาแว้นสกอยเนี่ยมาเที่ยวกันเยอะเพราะว่าอะไรรู้มา
เพราะว่า
เขามีสเมิร์ฟเป็นนักร้อง แกรู้สึกแบบว่าโอ้ไซส์
ดูดิดูกางเกงขาสั้นมาก
ไซส์เล็กมากแบบว่า medium มากเออ
น่ะนันนี่อยากกินกันเรื่องของเรื่อง
เราเข้าไปดูข้างในกันต่อ ก็เป็นโซนหน้าเวทีนะ
ใช่จริงๆแล้วเราก็มายืนบังคนอื่นเขาแต่เราอยากจะยืน
ซึ่งพอยิ่งดึกเนี่ยเขาจะบอกว่าจะยิ่งเพลงเล่นสนุกขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเต้นได้แล้วก็โยกย้ายได้เหมือนกันเนาะ โอ้แต่ข้างในบรรยากาศเย็นอยู่นะตอนแรกว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะอุ่นๆเออ
ได้พัดลมไง ฮาตเรช่วยท่านได้
ใช่เลิศ เลยนะ
โอ้ถูกต้องแต่ดูนี่นะเก๋คือแบบว่าที่นั่งตรงเนี้ย
อ่า
วิบมากอะ วี พี ไม่มีใครแบบมาบดบังสายตาเราที่สำคัญเห็นสเมิร์ฟแบบเต็มเต็มตาแก
ใช่ แก ไม่ใช่นักร้องอย่างเดียวนะที่แบบว่าหุ่นเล็กๆเนี่ย
ใครอะ
คือแบบว่า มือกลอง
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฉันได้ที่มือกลองอะแก แกคิดเหมือนฉันไหม
ยังไงหรอ
ดูที่ขนาดนั้นดิหน้าท้องเป็นมัดๆเลยไอ้
อ่า มือกลองคุณผู้ชมเด็ดมาก
ต้องมาให้ได้นะค เจนนี่อ่ะจ้องตาไม่กระพริบเลยอ่ะฉันเห็น
เป็นไงบ้างแก เพลินไหมล่ะ <laughs> เป็นเป็นคอนเสิร์ตแบบว่าคอนเสิร์ตเสมอหน้าตาดีอ่ะ
ว้า กด สี่สี่สมาชิกสี่คนนะแก
เออ
ก่อนเครื่องอ่ะหน้าตาดีมาก
ใช่ เพราะคันหน้าตานะแล้วฝี
ไม่อ่านละสายตาได้
ฝีมือการดนตรีก็โอเคนะแบบไม่ได้ไม่เลวนะ
ใช่ฉันว่าแกให้คะแนนความหล่อเขาไปเกินแล้วไม่ต้องนึกหรอกว่าฝีมือดีไม่ดีอะไรฉันรู้ ไม่ต้องมาทำเป็นพูด
ก็ไม่รู้แหละวันนี้ก็ต้องมาแบบว่า มามาดูในเรื่องความสวยกันหน่อยแล้วล่ะว่าจะสวยอาการ มันป่าจะหน้าเละขนาดนี้จะไปกินแต่ว่าไก่มันแห้งไปนิดนึงเนาะ